เออเดี๋ยวกูเดินไปหา จบเพลงนี้เราจะลงไลฟ์แล้วนะทุกคน
เพราะธรรมชาติคือเรา
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ
เพอร่า น้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ อยากอายมูเหรอได้ปะเนี่ย ปกติมันไม่เคยเห็นหนูเต้นนะ
กูว่าอยู่ในห้องเล่น
ต้องมีต้องมีที่จับนิดนึงนะ เพราะว่ามันแบบมันโล่ง สวัสดีครับตาล สวัสดีค่ะ อุ้ยเต้นมาอ๋ออีดีเด้ อ่ะแค่นี้พอก่อนไหม หันหลังไหนครับ ทำไมต้องหันหลัง โอ้ยหัวฟูหมดแล้วเด้อ
เอาให้มันหมดตรงไม่ไป
หืม
มันคือส่งไม่ไป
อะไรนะ
เออมันคือส่งบ่ไป
มึงเชื่อมหรือยัง
นั่นนะ
เชื่อมใหม่ ตูดใหญ่จัง ดูขาเฉพาะขาก็ใหญ่แล้วนะพี่ ไม่ใหญ่มันจะไปเหลืออะไรอะ เต้นจับ ขาหันหลัง ผมยกสบายครับ จริงเหรอ จริงเหรอ สบายจริงเหรอ
You're listening to D J P P.